ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ การใช้งานเครื่อง Macap MXD นะครับ นี่นะครับคือตัว เครื่องนะฮะ มีโดสมีฐานรองผงนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่นะครับ มีลิ้นปิดเปิดนะฮะ โถเมล็ดนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะเป็นที่ปรับ ความหยาบละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ก็สัญลักษณ์ยังเหมือนเดิมครับ ด้านหยาบด้านละเอียดก็จะบอกอยู่เนาะ นี่กล้องไม่ชัดนิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่งเนาะ นี่ครับ ถ้าเราต้องการให้ไปทางละเอียดนะครับ ให้เราหมุนตรงนี้นะให้ไปทางนี้นะครับ ดูจากตรงนี้เป็น center ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้ตัวผงกาแฟมีความหยาบนะครับ ก็ให้เราปรับ มาทางด้านนี้นะครับ ที่เขียนว่า coarse นะฮะ กับ fine นะครับ fine คือละเอียดเนาะ coarse คือหยาบนะครับ นี่เนาะ นี่ครับ ถ้าสังเกตจากตัวเลขตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ8แล้วก็มา9เนาะถ้าตัวเลขยิ่งเยอะก็แสดงว่าผงกาแฟจะหยาบครับ ถ้าตัวเลขละเอียดถ้าตัวเลขน้อยก็คือผงกาแฟจะละเอียดนะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะปรับจากตรงนี้นะครับ ต่อมาครับรุ่นนี้จะเป็นแบบมีหน้าจอเนาะ ตรงนี้ ให้เราใส่ด้ามอัดนะครับ แล้วก็กดกระแทกเข้าไปเนาะแล้วมันก็จะทำงานนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ตัวเมนู แมนนวลนะครับ นี่นะฮะต้องกดค้างไว้นะครับ แล้วก็จะบดตลอดเวลานะฮะ พอเราเอาด้ามอัดออกนะครับ เครื่องก็หยุดการทำงานนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ การเข้าโปรแกรมนะฮะอันนี้จะมีทั้งหมด โดสที่บดกดแบบแมนนวลนะครับ1อันเนาะ แล้วก็เป็นแบบอันนี้ครับ กดตรงนี้นะครับ โดส1นะครับ ตั้งไว้5วิ โดส2นะครับ 5.10 วินะครับ โดส3 6วินะครับ นี่นะครับ พอเรากดโดสที่1ปุ๊บ อันนี้เป็นแมนนวลใช่ไหมครับ พอเรากดโดสที่1ปุ๊บ แล้วมากดตรงนี้ครับ กดเข้าไปปุ๊บ เอาน้ำอัดเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็กด เนี่ยครับ มันก็จะนับถอยหลังครับ แล้วมันก็จะหยุดเองอัตโนมัติตามที่เราตั้งวินาทีไว้นะครับ
อ๋อได้ยังไม่ได้ อ๋อเพิ่งทำวันไหน
นี่นะฮะ
ทำเมื่อวันก่อน
ส่วนโดส2ก็เหมือนกันนะครับ
ก่อนใช่ไหม
ตรงนี้ตั้งเวลาได้นะครับ
อ๋อ
นี่นะครับ กดเข้าไปนะฮะ แล้วเครื่องก็จะทำงานนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะหยุดการทำงานนะครับ โดส3ครับ 6 วินะฮะ แล้วก็กดนะครับ นี่นะ นี่ครับตามนี้เนาะ ซึ่งตัวเวลาตรงนี้เราสามารถตั้งได้นะครับ
ไม่ได้เลยนะเว้ยอ้วน
ประมาณนี้นะครับ
แต่เริ่มวันที่1นะพี่ศักดิ์
มันส่งข้อความมาใช่ไหม
เออส่งข้อความมาบอย
นี่ครับ
ถ้าใครได้มันจะมี SMS มา
ให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นแบบ manual นะครับ ก่อนกดชงนะฮะ กดบดนะครับ ขออภัย แล้วก็
โหบอยแม่งเสียดาย
โดส 1นะฮะ โดส 2 โดส 3 แล้วก็ manual นะครับ
ถ้าอยู่แถวที่โรงงานนะ ได้แล้วน่ะบอย
อันไหนพี่
ต่อไปครับ
ไอ้ที่ของเองอ่ะ
ถ้าเข้าโปรแกรมนะครับ ให้เรากดค้างไว้นะครับ
เดี๋ยวพูดขายหมดเลย
เอาคันละ50เอง
นี่นะครับ
แถวที่ทำงานพ่อเออ
กดค้างไว้นะครับ นี่ฮะ
เดี๋ยวให้ไป
หน้าแรกจะเป็นการเข้าโปรแกรมนะครับ
บอยก็ไปใช้ดิใช้ให้มัน
เออ
ถ้าเกิดเรากด
หมดเสียดาย
ปุ๊บเนี่ย
รีบเอาไปคืนมันนะพี่ศักดิ์นะ
มันจะเป็นโปรแกรมของโดสที่1นะครับ ที่เราตั้งไว้ 5 วินาที
ใช้ได้อยู่ซื้ออะไรมาก็ได้นี่
พี่
ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มเวลาใช่ไหมครับ
มัน
หมดอยู่
ให้
จะซื้ออะไร
แล้วหมดอยู่แล้ว
เรากด
ก็ได้มัน
ขออภัยครับ ไม่ได้กดนะหมุนนะครับ
ยังมีเวลาเหลืออีกอยู่
ให้เราหมุนนะครับนี่ฮะหมุนไปเรื่อยนะครับ
เหลืออีกเป็น 10 กว่าวันไม่ใช่เหรอ
นี่ฮะ เวลาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
แค่ 15 วัน
เออใช้ดิซื้อหมูซื้ออะไรมาไว้บ้านอ่ะ
นี่ฮะ หมุนไปเรื่อยนะครับ
ไม่กินไงหมูอ่ะ
ไม่ซื้อไม่ได้ผมกลับดึกพี่
นี่ครับ
ตลาดปิดแล้วเวลาปิด
เพิ่มได้นะครับพอเราได้เวลาตามเราต้องการแล้วใช่ไหมครับ
ตอนเช้าไง
เช้ามาทำงานอยู่
เนี่ยบอยร้าน
ก็ให้เรากด
ธงฟ้า
ตกลงตรงนี้ครับ กดนะฮะ
มีสบู่ยาสีฟัน
พอเสร็จแล้วโดส1 ตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ผมไม่ค่อย
เรามาโดส2ก็กดอีกทีหนึ่ง
แล้ว
นี่ฮะ โดส 2 ขออภัยครับ
ตอนเที่ยงนี้ไปกินข้าว ก็ซื้อดิ
นี่นะครับ
อ๋อ
ซื้อกับข้าวเที่ยงซื้ออะไร
เราก็หมุนนะฮะ
อ๋อ
โดส 2 ไปทางนี้
ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มีไม่ใช่เหรอ
ซื้ออยู่ซื้ออยู่
นี่ครับ หมุนไปทางขวานะฮะกลับมาโดส
มีร้านพี่หมวย
ก็ไปใช้เงินสดนี่มีเงินอันนี้อยู่ใช้อันนี้ก่อนนี่
1เป็นโดส2 ครับแล้วกด ตกลงครับตรงนี้กดลงไป
เสียดายถ้าไม่ใช่อู
นี่ครับ อันนี้คือโดส2นะ เราตั้งไว้ 5.10 ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะปรับเวลาใช่ไหมฮะ ก็ทำเหมือนกันครับ หมุนไปข้างหน้าข้างหลังครับ นี่ฮะ อันนี้โดส2เอา4วิเนาะ นี่นะครับ พอได้เวลาที่ต้องการแล้วกดหยุดนะครับ กดตกลง กดลงไปนะครับ นี่ ต่อไปครับ โดส3นี่ครับ พอมาโดส3เสร็จ กดตกลงครับ นี่นะฮะ แล้วก็เพิ่มเวลาลดเวลาเหมือนกันนะครับ ทำได้เหมือนกันนะครับ
ใช้มันหาวิธีใช้เอา
เสียดายนะ
นี่นะครับ
ตังค์
ตั้งไว้7วิเนาะ กดตกลงครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นจะข้ามไปโปรแกรมต่อไปนะครับ หมุนไปข้างหน้าครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของโปรแกรมที่เป็นแบบกดแบบแมนนวลนะครับ นี่ฮะ พอเรากดตกลงเข้าไปปุ๊บ มันจะบอกว่าคุณจะ on หรือจะ off นะครับ ถ้าเราปิดเป็น off
ของพี่ก็เหลืออยู่เหลือประมาณพัน
ถ้าเรากดเป็น off ใช่ไหมครับ พอมาหน้านี้เสร็จให้เราหมุนนะฮะเหมือนกันนะครับ
กะไว้พอดีกับสิ้นเดือนละ
หมุนตั้งเวลา หมุนกลับมาครับ
พอดีกับสิ้นเดือนพอดีอ่ะ
หมุนไปข้างหน้าเป็น on หมุนกลับหลังเป็น off นะครับ
ซื้อไข่ซื้ออะไรกลับบ้านก็หมดแล้ว
พอเป็น off เสร็จเรากดตกลง ตัวที่เป็นหน้าจอข้างหน้าครับ มันจะมีแต่โดส1โดส2โดส3ตัว continue ไม่มีนะครับ ที่กดแบบว่าไหลยาวๆไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น DTS นะครับ DTS คือการเลือกที่จะกดแบบไหนนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ Standard ตอนแรกนี่ของเขาจะเป็นตัว Standard นะครับ แต่ถ้าเรา ปรับมาเป็นแบบตัว Push and Glider เนี่ย ให้เรากดตกลงนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูความต่างกันนะครับ
ไว้กับเราหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวปิดเปิดเครื่องเลยนะครับ เพื่อไปดูตัวเมนูของมันต่อไปนะครับ นี่นะครับ ปิดเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ
เปิดรถได้เลย
ปิดนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ
หรือว่าใช้แค่
นี่นะครับ หน้าจอ Welcome นะ สังเกตได้ว่ามันจะไม่มี โดส1โดส2โดส3นะครับ แต่จะเป็นให้เรากดอย่างเดียวเนาะ นี่ครับ มันหมุนไปไหนไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงที่เรากดตรงนี้ครับ
เขาก็บอกว่าอ๋อ
จะไปแล้วเหรอ
มี add ไลน์มาใช่ไหม
เนี่ยครับ
ไม่มีคนถามเยอะเลยอ่ะ
มันก็จะบดไปเรื่อยนะครับ
ไลน์ เลยเนี่ย
แล้วมันก็จะหยุดนะครับอันนี้ที่มันหยุดเนี่ยมันจะนับ
สีมีโทรศัพท์กับสีของกินอยู่แล้ว
มันจะจำเวลาของโดส1ที่เราตั้งนะครับ เป็นการใช้งานของตัว Push and Grinder นะครับ
มีรูปไหม
นี่นะครับกดนะครับ นี่ ส่วนมันจะหยุดก็ต่อเมื่อเวลาครบโดส1ที่เราตั้งนะครับ โปรแกรมนี้มันจะจำเฉพาะเวลาของโดส1อย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกลับไปที่ไป ใช้ standard นะครับ กดค้างครับเพื่อเข้าโปรแกรมเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ เข้าโปรแกรมแล้วก็หมุนมาข้างหน้าครับ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้โดส1โดส2โดส3เนาะ นี่ครับโปรแกรม manual นะครับDTS นะครับ ผมกลับมาเป็น standard เนาะ หมุนกลับมานะครับ ย้อนกลับมาเนาะ แล้วกดตกลงครับ แล้วเดี๋ยวมาดูครับว่า มันจะกลับมายังไงนะฮะ ส่วนอันนี้หมุนกลับไปนะครับ โปรแกรมนะฮะ ตัวบทแบบว่า manual นะครับ อันนี้ผมเป็น off อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ นี่นะครับ กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะฮะ แต่ว่าที่จะไม่มีก็คือ ที่ผมบอกไปก็คือจะเป็นตัวบทแบบ manual นะครับ จะไม่มีแล้ว มีแค่โดส1โดส2โดส3นะครับ ตัว manual ไม่มีนะครับ โอเค แล้วไปเปิดตัว manual กันนะครับ เข้าโปรแกรมครับ หมุนไปทางขวาครับ ย้อนกลับมาได้นะครับ โปรแกรมอันนี้ นี่ฮะ สุดท้ายจะเป็นออกเนาะ ถ้าย้อนกลับนะฮะ ถ้าไปข้างหน้าก็จะเป็นโปรแกรมเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะมาเปิดโปรแกรม manual นะครับ โอเค แล้วก็มาที่เปิดครับ หมุนไปข้างหน้า กดตกลงครับ นี่ครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นตัวนับนะฮะว่าเราแต่ละปุ่มเนี่ยเรากดอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้โดส1แล้วครับ เรากดไป4ครั้งนะฮะ หลังจากที่เราเคลียร์ไปนะ อันนี้เคลียร์ได้นะครับ แล้วก็รวมอยู่55ครั้งนะฮะ แล้วก็โดส2นะครับ กดไป1ครั้ง ผลรวมนี้กดไปแล้ว9นะครับ โดส3ครับ กดไปแล้ว1ครั้ง1ครั้งนะครับ ผลรวม16เนาะ สามารถตรงนี้เราสามารถลบได้นะครับ พออีกมาหนึ่งจะออกเนาะ นี่ครับ เรา back กลับมาได้นะครับ หมุนกลับมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์ให้มันเป็น0เนาะ นี่นะครับ ตัว P ฮะ คือการที่เรากดนะครับ ตรงนี้เนาะ มันนับตรงนี้นะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ ประมาณสัก10วินะฮะ นี่ครับ มันก็จะเคลียร์ให้นะครับ แต่มันจะเคลียร์เฉพาะที่เรากดครั้งล่าสุดนะฮะ ผลรวมทั้งหมดมันจะไม่เคลียร์ให้นะครับ ซึ่งกับโดสอื่นเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เนี่ยทำให้ดูนะครับ
ผลเป็นไง
โดส2เนาะที่เรากดค้างเหมือนกันนะครับ
ตั้งรถติดอีกเหรอ
นี่ครับ แล้วก็มาเคลียร์โดส3ครับ อันนี้เป็น 16 ใช่ไหมฮะ แล้วก็1นะครับ แล้วเคลียร์ให้เป็น0นะฮะตัว P ข้างหน้านะครับ นี่ครับ ผลรวมยังเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าการกดครั้งล่าสุดมันจะไม่นับเนาะ นี่ครับ มันจะเป็น0หมดเลยนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วเราก็หมุนไปเรื่อยครับ จนเจอคำว่า exit นะฮะ ออกนะครับ แล้วก็ไปข้างหน้าครับ เมนูต่อไป จะเป็น password นะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่แล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นตั้งวันเดือนปีนะครับ ถ้าเรากดตกลงนะครับ อันแรกนะครับ จะเป็นวันนะฮะ ถ้าเราก็ต้องการปรับนะครับให้กดตกลงนะครับ แล้วก็หมุนครับ เหมือนตั้งเวลาครับ หมุนไปข้างหน้าข้างหลังครับ เพิ่มได้นะครับ อันนี้เนาะ พอเราได้วันที่เราต้องการแล้วก็กดตกลงนะครับ มันจะไปที่หน่วยของเดือนนะครับ หมุนไปข้างหน้าข้างหลังก็เหมือนกันเนาะ กดอีกครั้งหนึ่งก็ไปปีนะครับ ต่อมากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการ save นะฮะ ที่เราตั้งวันที่ไว้นะครับ ถ้าเราได้แล้วก็กดตกลงนะครับ save เนาะ นี่นะครับ เมนูต่อไปครับ จะเป็นพวกรุ่นของเวอร์ชันมันนะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายก็เป็นออกจากโปรแกรมนะครับ นี่นะครับ 6 วิ เป็นโดส1นะครับ โดส2เป็น4วินะครับ โดส3เป็น7วินะครับ ก็เป็นตัวกดแบบโดสบดแบบ manual นะครับ ตัวนี้เนาะ นี่นะครับ
งานงอกเลยงานงอก
บดแบบยาวๆเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
ฟันบทติดเลยดิ
นี่ฮะ แต่ว่า
อ้าว
นี่ก็ต้องตั้งไว้แหละตั้งไว้คือเก่าแหละ
ตอนกดบดนี่เราต้องกดค้างไว้นะครับ แล้วก็จะบดต่อเนื่องเนาะ
ไม่เฮ็ดอย่างเนี่ย
ถ้าเราเอาด้ามอัดออกมันก็จะหยุดการทำงานนะครับ
เพราะว่าบท เป็นคือจังมือนั่นเลย
มันก็ต้องตั้งไว้ก่อนล่ะ
เป็นคือจังมือโตผ่านๆมาเลย
โอเค
เร็วๆครับ
และนี่ก็คือการใช้งานเครื่องบด Macap รุ่น MXD นะครับ
เออ เสียเพิ่ม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ว่าอาจารย์นี้ก็เปลี่ยน
ที่เปลี่ยนฟันบดแล้วมันไอ้นี่ calibrate ไม่ได้